ชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ดแม่พญาตะเคียนทอง หลังให้โชคถูกมาแล้วสองงวดติด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนกันนะคะ ไปที่วัดสัทธารามนะคะ หรือวัดบ้านขาม ตำบลบุแกรง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะคะ โดยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ ได้มีชาวบ้านและก็นักเสี่ยงโชคนะคะ มาขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่พญาตะเคียนทองนะคะ ซึ่งว่ากันว่านะคะ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะ หรือเจ้าแม่พญาตะเคียนทองนี่ให้หวยถูกมาแล้วสองงวดติดนะคะ โดยงวดที่ผ่านมาเมื่อ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ได้ห้าเจ็ดตัวเดียวตรงๆนะคะ เฮงทั้งหมู่บ้านมาแล้วนะคะ และก็งวดที่สองคือหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ได้เลขห้าสามตัวเดียวอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ได้เต็มๆนะคะ คนถูกหวยออมสินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะ ในช่วงดึกที่ผ่านมานะคะ ได้มีชาวบ้านนะคะ มาขอโชคขอลาภจากแม่พญาตะเคียนทองนะคะ นักเสี่ยงโชคมาจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัด ตราดนะคะ จังหวัดกระบี่นะคะ มาไกลนะคะเนี่ยสุรินทร์จากกระบี่และก็ตราดนี่ถือว่าไกลมากนะคะ เดินทางมาขอโชคขอลาภ เจ้าแม่พญาตะเคียนทองนะคะ โดยได้ทำขันห้าขันแปดเพื่อขอขมาก่อนนะคะ พร้อมขอโชคนะคะ ขอเลขเด็ดนะคะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะ ซึ่งผู้ที่มาขอโชคหนึ่งในนั้นก็คือนายล้อมนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดกระบี่กับเพื่อนนะคะ เขาบอกว่าเขาส่องเห็นเลขเด็ดของแม่พญาตะเคียนทองนะคะ เขาเห็นเลขศูนย์ศูนย์กับสามสองเจ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็ไปซื้อเลยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่แถวนั้นนะคะ ที่เขามาขายนะคะ ส่วนน้องวินเนอร์นะคะ เป็น คนที่บ้านขามนี่นะคะ ส่องเลขแม่ตะเคียน แล้วก็บอกกับญาติๆนะคะ โดยเขาบอกว่าเขาเห็นเลขสามเจ็ด เจ็ดสาม แปดสามสามแปดนะคะ ในขณะที่คุณลุงที่มาจากจังหวัดตราดนะคะ บอกว่าเห็นเลขสามสามกับสามเจ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในขณะที่ผู้ใหญ่บ้านบ้านขามนะคะ ที่มาดูแล การ ขอหวยของชาวบ้านนะคะ ก็ มาส่องตัวเลขเช่นกันนะคะบอกว่าเห็นเลขเจ็ดสามนะคะ ว่ากันว่าเลขเจ็ดสามนี่เห็นตรงกันหลายคนนะคะ เลขตัวดังกล่าวนะคะเกลี้ยงแผงเลยนะคะเจ็ดสามนะคะเกลี้ยงแผงเลยนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มันแล้วแต่คนมองนะคะแล้วแต่คนส่องนะคะถูไปถูมาบางคนก็มีโชคก็จะเห็นเลข เด็ดนะคะก็ว่ากันไปนะคะนี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ